สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC นะครับช่องปาแปงค์เพชรยนต์รถมือ2นะครับทุกคนทุกท่านนะสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับผมสำนักงานใหญ่ ซอย 68 แยก 1 มินบุรี ถนนเสรีไทยนะครับผมกรุงเทพนะครับพี่ๆคนไหนที่อยู่ใกล้ร้านนะครับสามารถเดินทางที่จะ เข้ามาดูรถนะครับผมหรือว่าโทรนัดหมายกับผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาทัวร์รถนะครับผมพาดูพาชมรถนะครับมือ2เนาะคุณภาพคัดเกรดนะครับผมมากกว่า 400 คันนะครับที่สาขา1นะครับสาขา 2 และโกดังเก็บรถนะครับโรงเก็บรถ3นะครับผมอ่ะ สำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันนะครับในส่วนของ รถที่เป็นรถครอบครัวนะครับเป็นรถมินิ MPV แล้วก็รถ SUV นะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาพี่ๆนะครับมารับชมเนาะว่าณวันนี้นะครับผมวันนี้วันที่ 20 นะวันที่ 20 เดือนมิถุนายนนะครับปี 68 นะรถของเราเนี่ยมีรุ่นไหนกันบ้างนะครับที่เหมาะกับรถครอบครัวนะครับเหมาะ ที่จะใช้งานในครอบครัวประมาณสัก5คน6คนนะครับผมหรือ7คนนะสามารถที่จะรองรับได้ถึง7คนกันเลยนะครับผมที่รถจอดอยู่ตรงนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมพาชมทีละคัน นะครับผมแต่อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะแยะนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูนะว่ามีรถประมาณไหนบ้างมีรถไซส์ไหนยี่ห้อไหนรุ่นไหนกันบ้างนะครับราคาเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมพาไปรับชมอ่ะเริ่มจากคันนี้กันก่อนเลย Honda CR-V นะครับผมเจนที่5เนาะคันนี้เนี่ยเป็นตัว 2.4e นะครับเป็นรถ 7 ที่นั่งนะคันนี้ถือได้ว่าราคาถูกลงไปอีกแล้วนะครับผมนะจากราคานะครับผมเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 679,000 นะครับผมมาวันนี้เนี่ยผ่านไปประมาณสัก 2 เดือน 3 เดือนนะครับผมราคาคันนี้นะครับลดลงเหลืออยู่เพียง 619,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมเป็นสีบรอนซ์เงินนะสีนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นสีที่ไม่เก่าง่ายนะครับผมใช้งานได้เรื่อยๆเนาะสีไม่เก่าง่ายนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูภายในดีกว่านะครับว่าภายในของเขาเนี่ยสภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับรถ คันนี้นะครับผมที่ราคาหายไปเนี่ย เกินครึ่งแล้วนะครับเหลือแค่ 600,000 เองนะครับถ้า คูณ2เข้าไปเนี่ยก็1.2 ล้านนะครับแต่คันนี้มันไม่ใช่1.2 ล้านนะคุณภาพเนี่ยถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆรถ 619,000 บาทนะแต่พี่ๆเนี่ยจะได้รถยนต์ 7 ที่นั่งนะครับผมเป็น รถ SUV แท้ๆนะครับผมเป็นรถ SUV นะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะครับคันนี้ผมดูเลขไมล์ให้นิดนึงนะ เลขไมล์ 140,000 นะครับผมเลขไมล์ 140,000 กิโลเมตรคันนี้นะครับมาพร้อมกับพวงมาลัยหุ้มหนังเนาะหนังเนี่ยสภาพไม่หลุดไม่ร่อนเลยนะครับผมสภาพถือว่ายังดีๆอยู่นะครับผมเลขไมล์ 140,000 ด้านขวานะครับเป็น Cruise Control นะครับผมด้านซ้ายเนี่ยเป็นการควบคุมนะครับในส่วนของหน้าจอหลักนะครับผมแล้วก็รับสายวางสายต่างๆนะครับ สภาพภายในโดยรวมนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับผมใช้งานได้อีกยาวๆนะแล้วก็นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับนี่ เดี๋ยวพามาชมด้านหลังกันบ้างนะครับนี่ แอร์นะครับแล้วก็ ช่องเสียบ USB นะครับนี่ตรงนี้นะนั่งด้านหลังก็ไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องของการชาร์จแบตเนาะเวลาเราเดินทางไกลนะครับผมการชาร์จแบตเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ ต้องใช้งานกันตลอดนะครับผมก็ไม่ต้องดึงจากด้านหน้านะครับผมมีจุดให้ใช้นะครับอยู่ด้านหลังถึง2จุดนะครับผมสะดวกสบายไปเลยนะคันนี้ นะครับ กล้องด้านหลังต่างๆเนาะมีมาให้ใช้งานนะครับผมสภาพด้านท้ายเนี่ยถือว่าสวยจัดเลยนะครับคันนี้รอยบุบรอยยุบต่างๆเนี่ยไม่มีเลยนะครับจะมีจุดตำหนิอยู่ตรงนี้นะก็คือในส่วนของฟิล์มนะครับนี่ฟิล์มมีหลุดมีร่อนนะครับนะเดี๋ยว พี่ๆคนไหนนะครับที่ จองรถคันนี้เข้ามานะเดี๋ยวผมให้ทีมช่างให้พี่ๆทีมช่างเนาะเดี๋ยวเขาไปเก็บงานให้นะครับผมนะไม่ต้องห่วงเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะเป็นกระจกแท้กระจกเดิมนะครับของ Honda นะนี่นะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับ จะมีโลโก้ Honda อยู่นะ นี่นะครับผม AGC Automotive นะครับแล้วก็โลโก้ Honda นะ ไฟท้ายไฟหน้านะครับสภาพสวยงามนะครับผมไม่มีแตกไม่มีร้าวเนาะ แล้วก็ในส่วนของล้อยางนะครับผมเน้นย้ำกันอีกนิดนึงนะผมเน้นย้ำกันทุกคลิปเลยนะครับสำหรับยางเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นปีที่ ต่ำกว่าปี 2022 ลงไปนะครับคือปี 22 ลงไปเนี่ยเราจะเปลี่ยนให้นะครับผมโดยอัตโนมัติเลยนะไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเปลี่ยนให้หมดแล้วก็ในส่วนของยางปี 23 24 ขึ้นมาเนี่ยเราจะดูสภาพยางนะครับผมถ้ายางมัน มีรอยแตกลายงาต่างๆนะครับหรือว่ายางมันสึกนะครับยางมันแข็งใบมันอะไรอย่างเงี้ยคือสภาพมันไม่พร้อมใช้งานเนี่ยเราก็เปลี่ยนให้เช่นกันนะครับผมเบิกใหม่เนาะ เป็นยางแบรนด์เหมือนกันนะครับผมมิชลินกู๊ดเยียร์ต่างๆนะครับผม Bridgestone เนาะเบิกมาให้ใช้งานกันนะครับเป็นยางที่พี่ๆหลายท่านก็เชื่อถือนะครับในคุณภาพของยางเนาะก็ได้ยางที่มีคุณภาพไปใช้งานกันอย่างแน่นอนนะครับผม รถของบริษัทเพชรยนต์นะเราไม่ได้ขายตามสภาพนะครับผมเรามีการปรับสภาพนะครับมีการตรวจเช็คให้ทุกสิ่งอย่างนะครับก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับโดยบริษัทชิคนะครับผมเราจ้างเขาเข้ามาเนี่ยตรวจให้พี่ๆเนาะ215 จุดนะครับผมทั้งในส่วนของโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับระบบแอร์ระบบเกียร์ช่วงล่างต่างๆนะครับเช็คให้รอบคันเลยนะครับ215 จุดและมีผลนะครับผลการตรวจเนี่ยเป็นไฟล์ PDF นะครับส่งให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะครับว่ารถของพี่ๆเนี่ยที่ซื้อไปเนี่ย ตรวจอะไรไปบ้างนะครับแล้วผลการตรวจออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมถ้าเกิดว่า มีการตรวจพบเจอนะครับว่ารถเนี่ยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ทำสีนะครับตัดต่อตัวถังต่างๆนะครับผม ทางบริษัทเพชรยนต์นะครับสามารถที่จะ คืนเงินให้กับพี่ๆได้เต็มจำนวนเลยนะครับเอารถมาคืนได้เลยนะเดี๋ยวเราคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับผมหายห่วงได้เลยนะครับซื้อรถมือสองสักคันหนึ่งเนาะเลือกบริษัทที่ไว้ใจได้นะครับบริษัทที่มั่นใจได้มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะครับผมบริษัทเพชรยนต์นะครับเรา ไม่ได้เช่าที่นะครับผมเป็นที่ของบริษัทเลยนะครับผม มีอยู่ตอนนี้มีอยู่2สาขานะครับแล้วก็1โกดังใหญ่ๆนะครับแล้วก็กำลังจะเปิดอีกนะครับที่ถนนสุวินทวงศ์นะครับเป็นสาขาที่3เนาะเนื้อที่เนี่ยเกือบ10ไร่นะครับผมในส่วนของ ลานจอดรถนะครับผมแต่พื้นที่เต็มๆเนี่ยเกือบ20ไร่นะครับผมนะก็พี่ๆคนไหนนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับแถวสุวินทวงศ์นะครับต้องการรถมือ2เนาะประชาสัมพันธ์ไว้ล่วงหน้าเลยละกันนะครับและสามารถที่จะเข้าไปดูรถได้เลยนะครับผมแล้วก็จำนวนรถเนี่ย เห็นทางพี่ๆทีมฝ่ายบริหารนะครับแจ้งมาแล้วนะครับว่ารถเนี่ยจะเติมสต็อกเนี่ยมากกว่าเดิมอีกนะครับผมจากปกติตอนนี้เนี่ยมีอยู่400คันนะครับก็คือจะมากขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถมีทุก segment นะครับมีทุกรูปแบบนะครับพี่ๆสนใจรถมือ2คุณภาพดีคัดเกรดนะครับเข้ามาดูกันนะครับผมเข้ามาชมกันได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวไปกันต่อนะครับผม คันนี้อีกคันนึงนะครับเหมือนกันเลยนะแต่ว่าคันนี้เนี่ยเป็นปี 2021 นะครับผมราคาของเขาเนี่ย859,000 บาทนะเป็นตัวรุ่นเดียวกัน 2.4e 7 ที่นั่งเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเลขไมล์น้อยกว่านะครับผมคันนู้นเลขไมล์140,000นะคันนี้เนี่ยเลขไมล์100,000ถ้วนๆเลยนะครับแล้วก็เศษหลักสิบเท่านั้นเอง นะสภาพตัวรถโดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคนะสีสันตัวรถนะครับผม สภาพพร้อมใช้งานสุดเลยนะหน้าตาโฉม minor change มาเรียบร้อยนะครับผมประตูไฟฟ้าต่างๆนะมีมาให้ใช้งานกันนะครับในส่วนของภายในเดี๋ยวผมให้ดูนะว่าภายในเนี่ยสภาพสวยจริงๆนะครับไม่มีโทรมเลยนะรถของเราเนี่ยคัดเกรดเข้ามานะครับผมจะต้องเป็นรถเกรด5ดาวเท่านั้นนะครับที่เราคัดเข้ามานะพี่ๆมั่นใจได้เลยนะครับผมนะเลือกซื้อรถสักคันหนึ่งนะครับผม ก็เป็นมูลค่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมอย่างคันนี้ก็ 800,000 กว่าบาทเนาะเกือบล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกร้านนะครับที่มีคุณภาพนะครับผมมีการตรวจเช็คนะแล้วก็มีการ เก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆให้นะครับก่อนส่งมอบดีกว่านะครับผมจะได้ไม่ต้องกังวลนะครับว่ารับรถไปเนี่ยจะจอดร้านซ่อมมากกว่าที่บ้านหรือเปล่านะครับผมมั่นใจได้เลยนะว่าซื้อกับเพชรยนต์เนี่ยไม่มีแบบนั้นแน่นอนนะครับผม หรือพี่ๆคนไหนนะครับรับรถออกไปเนาะ30 วันนะครับการใช้งานของรถเนี่ยเราน่าจะรู้ปัญหาอยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่ามีการใช้งานเนาะ ก็สามารถเอาเข้ามานะครับให้กับร้านทำการเช็คได้เลย นะครับว่า รถคันนี้เนี่ยมีปัญหาตรงไหนนะครับผมเดี๋ยวทางพี่ๆทีมงานช่างนะครับเขาจะ service ให้หมดนะครับทุกสิ่งอย่างเลยนะครับสามารถเอาเข้ามาให้ที่ร้านดูได้เลยนะครับแล้วก็ฟรีด้วยนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับเวลาขับรถออกไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตรงนู้นทางตรงนี้เสียหายนะครับผมทำการแจ้งมาได้เลยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก่อนส่งมอบให้กับลูกค้าเนี่ยเราทำการตรวจเช็คให้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีแบบนี้เนี่ยจะไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับผม นะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ CR-V คันนี้เนาะเป็นรถ7ที่นั่งที่ค่อนข้างน่าใช้นะครับผมนะค่อนข้างน่าใช้เครื่องใหญ่ 2.4 นะครับผมเวลาเดินทางไกลๆเนี่ยถือว่า ตอบโจทย์นะครับผมไม่เมื่อยเนาะคนขับก็ไม่เมื่อยนะครับขับไปได้เรื่อยๆแล้วก็คนโดยสารนะครับผมผู้โดยสารเนาะก็นั่งสบายๆเลยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะไปกันต่ออีกคันนึงแล้วกันนะครับ นี่เหมือนกันเลยนะครับคันนี้ปี 21 เหมือนกันนะครับแล้วก็ เป็นสีเทาดำนะครับสีนี้ค่อนข้างหายากเลยนะทะเบียนจำง่ายนะครับ2155นะครับราคาถูกกว่าคันสีบรอนซ์นิดนึงนะครับผม ถูกกว่ากัน 20,000 บาทนะคันนี้ 839,000 บาทนะครับผมสีสันตัวรถเนี่ยฉ่ำๆเลยนะรอยบุบรอยยุบต่างๆเนี่ยไม่มีนะครับผมรอยขีดข่วนต่างๆเนี่ยไม่มีนะ ด้านหน้าด้านท้ายนะครับสภาพสวยนะ นี่สภาพสวยๆเลยรถเดิมๆนะครับพี่ๆคนไหนสนใจเนาะเข้ามาดูรถเข้ามาทดลองรถนะครับผมเข้ามาได้เลยนะที่ถนนเสรีไทยนะครับซอย68นะ แยกที่1นะครับซอย68มีนบุรีเสรีไทยนะครับกรุงเทพนะเข้ามาดูเข้ามาชมรถตัวจริงกันได้นะครับผมภายในหอมมากคันนี้ กลิ่นใหม่นะครับภายในกลิ่นใหม่เลยนะนี่ สภาพโดยรวมของคันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับสีเทาดำนะ เป็นรถน่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับผมรีวิวไปก็อยากได้ไปนะอยากเป็นเจ้าของเหมือนกันเลยนะครับเพราะว่ารถสภาพสวยจริงนะครับคันนี้นะบอกได้เลยนะพี่ๆคนไหนที่ครอบครัวใหญ่นะครับมีครอบครัวใหญ่หรือว่า เอา แบบว่าหารถนะครับที่เดินทางไกลได้กันหลายคนนะครับผมเหมาะมากเลยนะคันนี้บอกได้เลย นะครับ เป็นรถ7ที่นั่งที่ เป็น SUV ที่ขับ ได้นุ่มๆนะครับผมคันนี้นะขับสบายๆนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ อัตราการกินน้ำมันนะครับ คันนี้เนี่ยใช้จริงนะครับเอาเป็นว่าใช้จริงแล้วกันนะอยู่ที่ประมาณ 13.5 ถึง 15 นะครับประมาณนี้เวลาเราวิ่งไกลนะครับผมประมาณนี้นะครับตัวเลขถือว่า ทำได้ดีนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับไซส์เดียวกันกับตัวเครื่องยนต์ Fortuner เลยนะไซส์เดียวกันนะครับตัวของ Fortuner เองเขาก็มี 2.4 แล้วก็ 2.8 นะครับผม นะแต่ว่า Fortuner เนี่ยจะเป็นรถที่7ที่นั่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นรถ PPV นะครับช่วงล่างของเขาเนี่ย มาจากรถกระบะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความนุ่มนะครับจะได้ไม่เท่าตัว CR-V นะครับผมเพราะว่าช่วงล่างของเขาเนี่ยมาจากรถเก๋งนะครับพื้นฐานรถเก๋งนะดังนั้นเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับก็ อยู่ที่พี่ๆเลือกละกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมนำเสนอเป็น CR-V ให้ก่อนดีกว่านะครับเป็น3คันรวดเลยนะแล้วก็เรามีเข้ามาใหม่นะครับ1คันนะเป็นตัว 2.4e นะครับปี 2020 นะเลขไมล์ 90,000 เลขไมล์ 97,000 นะครับเป็นสีดำสภาพสวยมากนะรถเพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ได้มาจอดขายตรงนี้นะครับผมนะ ก็สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่หารถครอบครัวนะครับ7ที่นั่ง Honda CR-V นะครับแบบนี้นะมีมาให้แล้วนะครับผม รถสภาพสวยนะครับอยู่ไม่นานอย่างแน่นอนแล้วก็ราคาดีด้วยอย่างคันแรกนะครับผมเหลือแค่ 619,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมรถสวยสภาพดีนะครับสวยจัดเลยคันนี้นี่ผมให้ดู ด้านข้างอีกทีหนึ่งนะครับผมสวยมากนะพี่ๆคนไหนหาอยู่นะครับ นะจัดได้จัดเลยนะครับผมต้องบอกว่า เป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับผมแล้วก็ในส่วนของภาษีพรบนะครับพรบเราต่อให้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของภาษีเนี่ยเราต่อให้ได้ หลังจาก3เดือนขึ้นไปนะครับอย่างสมมติว่าวันนี้วันที่ 20 มิถุนายนนะครับผม ก็คือต้อง หมดหลังจาก เอ๊ะเดี๋ยวนะขออภัยครับก็คือ หมดวันที่ ก่อน 20 กันยานะครับก็คือภายใน 3 เดือนนับจากวันนี้ไปนะครับผมสามารถต่อได้ถ้า ภาษีหมดหลังจากนั้นเนี่ยเราต่อให้ไม่ได้นะครับเพราะว่าติดในเรื่องของกฎหมายนะครับสามารถต่อล่วงหน้าได้เนี่ย3เดือนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต่อให้นะครับถ้าหมดเนี่ยเราต่อให้เลยนะครับผมแล้วก็พี่ๆคนไหนนะที่สนใจซื้อสดนะครับเวลาโอนรถโอนเล่มต่างๆเนี่ยทางบริษัทเพชรยนต์เราก็ทำให้เช่นกันนะครับพี่ๆไม่ต้องลำบากไปติดต่อที่ขนส่งเองนะครับผมก็รอรับเล่มอยู่ที่บ้านได้เลยนะครับหากพี่ๆสนใจเข้ามารับเองก็ได้เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวรอวันที่เล่มทะเบียนนะครับหรือว่าป้ายใหม่เนี่ยมาจัดส่งนะครับเดี๋ยวเรานัดกันอีกทีนึงนะครับสนใจก็ สนใจรถยนต์มือสองสักคันหนึ่งนะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับที่เบอร์โทร 061-162-6662 นะครับปาแปงเพชรยนต์ครับเดี๋ยวผมแปะเบอร์ด้านล่างไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับผมสามารถแอดไลน์นะครับมาได้เลยนะครับผมอยากจะหารถรุ่นอื่นนะครับ เรามีเพียบเลยนะครับรถเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่นะครับ Toyota Honda มีหมดนะกระบะก็มีนะครับ Isuzu นะ Toyota Revo นะครับ Isuzu D-Max นะครับต่างๆเนาะหรือว่าจะเป็นรถ PPV นะครับIsuzu Mu X นะครับหรือว่า Toyota Fortuner นะครับ รถตู้ก็มีเช่นกันนะครับคอมพิวเตอร์นะมีตั้งแต่ตัวหน้าสั้นนะครับตัวหน้ายาวนะครับมีหมดเลยนะขอแค่พี่ๆนะครับทักเข้ามานะเดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดนะครับของรถที่พี่ๆสนใจให้นะครับผมรีบตอบแชทนะครับผมรีบรับสายพี่ๆเลยนะขอแค่ติดต่อเข้ามานะครับผมนะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรถ ครอบครัวนะครับ รถ CR-V นะวันนี้น่าจะได้แค่ CR-V ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมมี ต้องไปอีกที่หนึ่งนะครับผมนะต้องไปถ่ายอีกที่หนึ่งนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก่อนจากกันเนี่ยฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะเอารถรุ่นไหนนะครับมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ